เรื่องนี้เกิดประมาณ 5 ปีก่อน ย่านหนึ่งแถวชานเมืองกรุงเทพยังมีพื้นที่โล่งๆสลับกับตึกสูง มีซอยเปลี่ยวๆมากมายในเวลากลางคืน และแน่นอนว่ายังคงมีคนวิ่งในซอกซอยเหล่านั้น นั่นก็คือวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง พี่เม้งเป็นวินอยู่หน้าเซเว่นตรงหน้าปากซอยใหญ่ งานของเขาคือรับผู้โดยสารเข้าซอยที่ลึกๆที่รถยนต์เข้าไม่ถึง ตอนนั้นเองเขาเพิ่งอยู่วินนี้ได้ไม่นานกี่เดือน แต่เขาก็รู้จักซอยแถวนี้ดีพอสมควร คืนหนึ่งหลังเที่ยงคืนพี่เม้งนั่งง่วงๆอยู่แถววิน ปกติเวลานี้แทบจะไม่มีลูกค้าอยู่แล้ว แต่คืนนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาหยุดตรงหน้าของเขา ใส่ชุดเดรสสีขาว ผมยาวปิดหน้า พูดเสียงเบาว่า พี่คะ ไปส่งซอย17หน่อยค่ะ ซอย17เป็นซอยเปี่ยวที่ลึกและคดเคี้ยวมาก บ้านในนั้นแทบไม่มีใครอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เป็นบ้านร้างหรือห้องเช่าที่ทิ้งไว้ พี่เม้งลังเลนิดหน่อย แต่เห็นว่าได้เงินเลยพยักหน้าให้หญิงสาวขึ้นรถทันที ระหว่างทางผู้หญิงคนนั้นไม่พูดอะไรเลย เธอนั่งนิ่งๆ ก้มหน้า มือกอดกระเป๋าแน่น พอถึงปากซอย17พี่เม้งถามว่าบ้านไหนครับ เธอตอบเบาๆ เข้าไปอีกค่ะ สุดซอยเลยค่ะ ซอยนั้นไม่มีไฟถนน มีไฟจากบ้าน 2-3 หลังที่ยังพอมีคนอยู่ ขี่เข้าไปลึกเรื่อยๆ จนเริ่มสงสัยทำไมถึงอยู่บ้านร้างลึกขนาดนี้ จนถึงบ้านไม้หลังหนึ่ง พี่เม้งจอดแล้วหันหน้าไปบอกว่าถึงแล้วครับ แต่พอหันไปข้างหลังเบาะว่างเปล่าไม่มีใครอยู่เลย พี่เม้งตกใจรีบหันกลับเตรียมจะขี่รถออกจากซอย แต่ปรากฏว่าเครื่องสตาร์ทไม่ติด เขาพยายามอยู่หลายครั้ง แต่รู้สึกว่ามีมือเย็นๆวางอยู่บนไหล่ ยังไม่ได้จ่ายเงินเลยค่ะ เสียงผู้หญิงกระซิบข้างหู พี่เม้งกรีดร้องหยิบของที่จะพอขว้างใส่รอบตัวได้ ก่อนที่จะวิ่งออกจากซอยทั้งอย่างนั้น ทิ้งรถไว้กลางทางจนต้องให้เพื่อนมาช่วยลากกลับในวันรุ่งขึ้น หลังจากนั้นเขาไม่กล้ารับลูกค้าหลังจากเที่ยงคืนอีกเลย และเมื่อเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้วินเก่าๆฟัง ปรากฏว่ามีคนเคยเจอเหมือนกัน ว่ากันว่าเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกคนร้ายลากเข้าไปทำร้ายในซอย17แล้วเธอเสียชีวิตในบ้านร้างหลังนั้นโดยไม่มีใครรู้ ทุกปีจะมีคนเห็นเธอออกมาขอให้ไปส่งบ้านนั้นอยู่บ่อยๆ บางคนไม่กล้าไป บางคนใจดีก็พาเธอไปส่ง แต่มีอยู่คำพูดหนึ่งที่เธอมักจะพูดเสมอก่อนที่จะหายตัวไป ขอบคุณที่มาส่ง คืนหน้าหนูจะไปหาบ้างนะคะ